ที่ทำการปกครองอำเภอเชียงแสน จังหวัดเชียงราย ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่ง หมู่ที่ สอง ตำบลเวียง อำเภอเชียงแสน จังหวัดเชียงราย
สวัสดีครับ ผมนายคฑาสิทธิ์เนื่องราชนายอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายครับ
มีภารกิจให้บริการประชาชน ได้แก่ งานบัตรประจำตัวประชาชน งานอนุญาตทางปกครอง งานสำนักงานอำเภอ งานความมั่นคง ศูนย์ดำรงธรรม และงานอำนวยความเป็นธรรม อำเภอเชียงแสน มีพื้นที่รับผิดชอบจำนวน หก ตำบล เจ็ดสิบสอง หมู่บ้าน ประชากรจำนวน สี่หมื่นเก้าพันสองร้อยแปดสิบ คน อำเภอเชียงแสน เป็นอำเภอเดียวของจังหวัดเชียงรายที่มีชายแดนติด สอง ประเทศ คือทิศเหนือติดสหภาพเมียนมา ทิศตะวันออกติดสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว โดยมีแม่น้ำเป็นพรมแดน จึงทำให้มีการหลั่งไหลเข้ามาของประชากรชาวต่างชาติเป็นจำนวนมาก ทั้งในส่วนของแรงงานต่างด้าว และบางส่วนหลบหนีเข้าเมืองมาตั้งถิ่นฐานในประเทศไทย นอกจากนี้ในพื้นที่อำเภอเชียงแสนยังมีความหลากหลายของชาติพันธุ์ติดแผ่นดินในพื้นที่ ซึ่งที่ผ่านมายังเข้าถึงบริการของรัฐยังไม่เต็มที่ ดังนั้นอำเภอเชียงแสนจึงมุ่งมั่นที่จะยกระดับงานบริการให้ได้มาตรฐาน มีความสะดวกรวดเร็วและเข้าถึงง่าย เพื่อมุ่งสู่การเป็นอำเภอยิ้ม สุขใจ ทั้งผู้รับและผู้ให้ ตามแนวทางศูนย์ราชการสะดวกด้วยทำเลที่ตั้งใจกลางอำเภอ และมีป้ายบอกทางเป็นระยะ ทำให้สะดวกต่อการเดินทาง เราได้จัดพื้นที่ให้บริการและสิ่งอำนวยความสะดวก โดยคำนึงถึงความสะดวกสบายของผู้รับบริการทุกกลุ่มอย่างเท่าเทียม มีจุดแรกรับ โดยกำนันผู้ใหญ่บ้านที่อยู่เวรประจำวัน จะคอยช่วยอำนวยความสะดวกให้แก่ผู้รับบริการ แนะนำข้อมูลก่อนเข้ารับบริการ จัดภูมิทัศน์ให้เอื้ออำนวยต่อการพักผ่อนหย่อนใจของประชาชนระหว่างรอรับบริการ มีป้ายประชาสัมพันธ์ขั้นตอนการบริการ กระบวนการให้บริการต่างๆ ทั้งนี้ได้นำสรุปผลการวิเคราะห์ความต้องการของประชาชนมาประกอบการพัฒนางานบริการ เช่น เพิ่มจำนวนผู้ให้บริการในงานบริการที่มีประชาชนใช้บริการเป็นจำนวนมาก มีการจัดระบบคิวเพื่อให้บริการอย่างเป็นธรรม เพิ่มระยะเวลาการให้บริการ โดยจัดเจ้าหน้าที่ให้บริการประชาชนในเวลาพักกลางวัน ไม่พักเที่ยง ตั้งแต่เวลา สิบสองนาฬิกาถึง สิบสามนาฬิกา นอกจากนี้เรายังให้ความสำคัญในงานบริการเคลื่อนที่ได้แก่ บริการทำบัตรประจำตัวประชาชนเคลื่อนที่ ลงพื้นที่ทำบัตรประจำตัวประชาชนให้กับผู้ป่วยติดเตียง ผู้สูงอายุ และผู้พิการที่ไม่สามารถเคลื่อนย้ายได้ บริการจดทะเบียนสมรสนอกสถานที่วันวาเลนไทน์ การลงพื้นที่ไกล่เกลี่ยข้อพิพาท รวมถึงรับเรื่องราวร้องทุกข์ของประชาชนในพื้นที่ เพื่อนำปัญหามาช่วยเหลือและแก้ไขให้ประชาชน บูรณาการร่วมกับหน่วยงานความมั่นคงในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ป้องกันการเกิดอาชญากรรม ตรวจตราพื้นที่เสี่ยงต่อการเกิดอาชญากรรมในพื้นที่ ผลงานที่ได้รับรางวัลระดับองค์กรสำนักทะเบียนอำเภอเชียงแสน เป็นหน่วยงานบริการที่ได้รับการรับรองมาตรฐานศูนย์ราชการสะดวก GECC พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึงพุทธศักราช สอ พันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระดับพื้นฐาน ได้รับรางวัล อำเภอคุณธรรม มีผลการประเมินอำเภอ ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระดับ คุณธรรมต้นแบบ ตามโครงการส่งเสริมชุมชน องค์กร อำเภอ และจังหวัดคุณธรรม ภายใต้แผนปฏิบัติการด้านการส่งเสริมคุณธรรมแห่งชาติ ระยะที่สอง และได้รับเกียรติบัตรจากคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ เป็นหน่วยงานที่มีผลคะแนน ระดับผ่านดีของการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐของอำเภอ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ที่ทำการปกครองอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงราย มีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะพัฒนางานบริการนำมาตรฐานศูนย์ราชการสะดวกมาพัฒนาบริการประชาชนอย่างจริงจังและต่อเนื่อง เพื่อให้ผู้รับบริการได้รับความสะดวกสบายสูงสุด